โอ้ เนาะ กิน
กินข้าวครับพี่น้องครับ กินแบบง่ายๆ อยู่ง่าย
ๆ ตอนนี้เฮาอยู่ไส
ธาตุพนม
ธาตุพนม
กะมาเล่นนำพี่เบียร์ ตอนนี้ลาวขายของอยู่ครับ เฮากะแวะอุดหนุนซื้อไก่กับลาว เซ็นไว้
เซ็นไว้วะ โอ้ คือเซ็นวะ
เนี่ยครับ บ่ อัน บ่ได้ถือเงินสด โอนให้ลาวแล้วล่ะ โอนจ่ายให้ลาวแล้วล่ะ
เซ็นไว้จักบาท
10 บาท
10 บาท
เงินเดือนเบิดพอดี เอาไปหยอดอันนั้น
เงินเดือนออกเท่าใด
สาม
สามนะ
สาม
3,000 3,500 บ่
3,000 เงินยูทูบออก 3,000
เหลือวะ
เบิดแล้ว เหลือ 300
ตอนนี้นะ
เออ เงินออกหายไปไวไว เงินมันหายไปเร็วเลย
ประมาณนี้นะครับผม
นะครับ เฮากะมาหาบ่าวเบียร์นะครับ มาหาพี่เบียร์นะ นี่ครับ ร้านบ่าวเบียร์ สวัสดีครับพี่เบียร์ เป็นจังไดเนาะ ขายดีป่ะครับนี่
ขายดีครับ
โอ้
เอ้า มาครับ ตูมตามกับทัพภู
แม่น
ได้ข่าวว่าทัพภูตายไหม
<laughs> แม่นบ่
เออ
เจ้าไปเอาข่าวมาแต่ไส
จังหวะเห็นข่าวไหม
โอ้ ที่ว่านอนโรงพยาบาลนะบ่
บ่แม่น บ่แม่น ทัพภู แมงทับพลู แมงเป็นไตสีเขียวๆ อะนะ
อ๋อ คนละอัน คนละอัน คนละข่าว <laughs> ที่พูดตกใจเบิดเลย
หายแวบเลย
<laughs> ใจหายแวบเลย
แต่ว่าร่างกายแข็งแรงแล้ว
แข็งแรงแล้ว
ตอนนั้นเป็นหยังล่ะตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นหยัง
ตุ่ม
เป็นตุ่ม แพ้อากาศ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
แม่นนะฮะ พี่เบียร์ก็มีไก่บดด้วยนะทุกคนนะ ไก่บด อันนี้เป็นเครื่องบดนะ อันนี้คือเฮ็ดเองพิเศษนะครับ หนักเลยครับพี่น้องครับ ผมเคยยกแล้ว
หนัก หนัก หนัก
หลายสิบโล อ้าว นี่พนักงานใหม่เหรอครับเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย
เอาขับรถมาแล้วใส่
ปกติจะให้แฟนมา วันนี้แฟนไม่มาก็เลยมาแทน
คือได้จัดหนักเลย
มายากเด้ โดดลงมาแต่คืน
แสดงว่าเมื่อคืนนี้เลี้ยงนะโอกาสอย่างเมื่อคืนนี้ เห็นแบบ
กินกันที่สิ
โอ้ มื้อนี้กินอีกบ่มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้นะ วันเกิดพ่อใหญ่เท่เด้ แม่นบ่แม่นวะ
ไปอยู่
ไปอยู่บ่ ไปอยู่บ่
โอ้ ฟังเบิ่ง
พักก่อนนะ
ถ้าเรากระโปรงเป๋าไว้ใส่ไปนี่
มาแต่ตัวไปกลับครับ
ว่าจะไปกลับ
แม่น
นอนใส่ไปเนี่ยนอนสกล
แม่นกลับสกล
ไปการโรงมานี่
กลับเที่ยงคืนพู้นแล้ว คำมันอยู่ดึกก็ได้ คำดึกก็กลับเที่ยงคืน คำกลับบ่ได้ก็ว่าสินอนเฮือนพี่เบียร์แล้ว ได้ยินว่าเอ็ดศาลาแล้วแล้ว หม่องนอนครับ หม่องนอนใหม่เฮา
มาจองหม่องพักจองศาลา
จะบ่แม่นคนละศาลาเด้
บ่ จองศาลาไปแล้ว
จองศาลาไว้แล้วพี่น้อง เอาให้เพิ่นได้ขายของครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเบิ่งตลาด ไปเลาะเบิ่งว่ามีหยังขายอยู่ตลาดบ้านธาตุ
แม่น ตลาดธาตุพนม
แม่น
วันนี้ก็
คึกคื้นดีเนาะ คนหลาย คนหลายแฮง โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหน้าตาดีดีนะ เอา
อย่าง
ไปไหน
โอ้ ให้พี่ไปถ่ายไป
อันนี้ถ่ายกัน
เออ
คนละเครื่องกดพร้อมกัน
นี่นะครับ โอ้
แตงโมนะ
สับปะรด
หน่วยใหญ่ๆ
โอ้ย นี่ หวานๆ นะ แซ่บ
ผลไม้ลูก ผลไม้
ผลไม้ป่ะครับผม
เออ มีประโยชน์นะ
มีประโยชน์
ผลไม้สับปะรดแตงโม
เพิ่นให้โอน
แซ่บ
รับโอนบ่
โอน
โอ้ สแกนได้อยู่
สแกน
สแกนจ่ายได้อยู่นะ
เออ มาถือ
เอาหยัง เอาแตงโมหรือสับปะรด เอาแตงโมครับ
แตงโมอย่างเดียวนะคะ
ครับ เอาเครื่องนี้วะ
เอา เดี๋ยวพี่น้องครับ ขออนุญาต ไปต่อครับพี่น้องครับ จ่ายแล้วครับ เมื่อกี้นี่ก็
เออ เป็นจังไดล่ะ
ฮะ แซ่บ
แซ่บบ่
เออ
เบิ่งแม่ค้าดู
ฮะ
เบิ่งแม่ค้า
เบิ่งอีหยังแม่ค้า เบิ่งอีหยัง
ความงามเนาะ
อ๋อ เอา พี่น้องครับ เดี๋ยวทางบ้านเพิ่นสิว่าให้เนาะ ไปต่อครับพี่น้องครับ นะฮะ ขอบคุณครับ มีโดนัทนะครับ โดนัท เบเกอรี่นะฮะ ปกติผมก็เป็นคนมักกิน
เอามือเลย
พี่น้องครับ นี่ แตงโมใหญ่ๆ ร้านนี้พ่อค้าเพิ่นเล่นโลก เพิ่นเล่นโซเชียลพร้อม เพิ่นไลฟ์สดพร้อม
โอ้ ไปทำไม โอ้ย ก็แค่ค่อยไปดิคือ
ยำแหนมนะฮะ ยำแหนมคลุกนะครับ ข้าวทอด อันนี้เป็นส้มตีนวัวนะครับ ส้มตีนงัวนะครับ พี่น้อง แซ่บได้ครับ กินกับตำบักหุ่งเนาะ ใส่กับตำบักหุ่งนี่แซ่บคักนะ พี่น้อง 25 บาทคือนะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายผลไม้ องุ่น โอ้ อินทผลัมก็มี โอ้ ตะกี้ผมมักกินขนาดได้มาเนี่ย แซ่บแซ่บเลย แต่ว่ามันมีหนามหลาย หนามหลาย นี่ครับ ของกินอีสานบ้านเฮาครับ มีคู่อย่างครับพี่น้องครับนะ น้ำพริกแจ่วแมงดา ข้าวนะครับ ลาบหมู ลาบเป็ดนะครับ ก็จะเป็นเนื้อไก่บ้านครับพี่น้องครับ แมงแคง โอ้ ถาดละ 50 กับ 100 แมงแคงนี่ก็ได้ นี่พี่น้อง ถาดละ 100 มีกฐินณรงค์ด้วยนะครับ บ่ต้องไปไสไกลครับพี่น้องครับ ตลาดมีคู่อย่างครับ มาหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาตลาดธาตุพนมนะครับ กะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ ว่าพี่น้องไทบ้านธาตุเนี่ยครับ อำเภอธาตุพนมนี่ครับ เพิ่นเป็นอยู่จังไดนะครับ ไส้กรอก ลูกชิ้นไส้กรอกนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ กล้วยทอด อันนี้ก็คือเป็นยำ โอ้ ลูกชิ้นยำนะครับ ซื้อลูกชิ้นยำให้ด้วยนะครับ นี่ไม้ละ 10 บาทนะครับ เพราะเราก็อยากกินยำเดียวบาทเนี่ยนะพี่น้องครับ เดี๋ยวหน่อยจังแวะมาใหม่ อันนี้ก็ร้านข้าวแกงเนาะ ร้านข้าวแกงนะครับ ของกินหลาย กะเร็วๆนะพี่น้องครับเนาะ ก็บ่ได้ไปถามเพิ่นหลายนะครับ โทริยากิ ห้าลูก 20 บาท เอ๊ะ ครับผม <laughs> แหมเพิ่นนะครับ ข้าวแกงเนาะ ลาบก้อย ซอยจุ น้ำมะพร้าวปั่น ร้านขายน้ำปั่น เอ๊ะ แต่ก่อนจะมีร้านขายข้าวผัด เพิ่นไปทางใดแล้วเนาะ อันข้าวไข่เจียวนะแม่ บ่แม่นข้าวผัด เพิ่นบ่มาบ่ครับ โอ้ ตะกี้เคยเห็นเพิ่นขายอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อ มื้อนี้เพิ่นหยุด สงสัยเมื่อคืนเพิ่นจัดหนักหลาย <laughs> ครับผมครับ <laughs> ซื้อลำไยแทนนะครับ แฟนเพิ่นมาขายนะครับ โอ้ย เป็นผู้สาวพี่น้องครับ สาวบ้านธาตุงามๆ <laughs> โอ้ย เสียงหัวเราะน่ากลัว ไก่ทอดหาดใหญ่ อันนี้ร้านอาหารยังไง ร้านยังไง เบิ่งไปดู ไปเบิ่งนะ ร้านยังไง
เอ้ย ซอยจุ ลาบก้อย ก้อยขม
อ๋อ ร้านอาหารอีสานนะครับ เริ่มต้น 30
กินทั่วนี่
30 50 ลาบก้อยซอยจุ อยากกินบ่
หิวข้าวเลยเด้
หิวข้าวเลย
เอาซิมให้แน่นี่ ก้อยนี่ เอาซิม
เอา เพิ่นให้ซิม เพิ่นให้ซิม
ซิมบ่
ครับผม
ซิมให้แน่
นะ พี่ตะปูเพิ่นสิซิมนะครับ พี่น้องครับ
เอาซิม ซิมค่ะ เอาซิมเลยค่ะ
เอาซิม
เอาซิม
ตักเลย ซ้อนมาตัก
ซ้อนเลย ซิมเลย
ฮะ
ตักนิดหน่อย
เป็นไงแซ่บบ่
จานใหญ่ๆ เลย
ขายจังไหนครับแม่อันเนี้ย
50 บาท
50 บาทนะครับ อันนี้เอ็ดให้ลูกค้าบ่ครับเนี่ย
ค่ะ ให้ลูกค้าค่ะ
คือเพิ่นเอ็ดสดๆ เลย
จ้ะ เนื้อสดๆ เลยค่ะ
เพิ่นเอ็ดแล้วก็ใส่ถุงเลยนะครับ เพิ่นบ่ได้เอ็ดแบบใส่ถุงใส่ถุงไว้ขายนะ
มาปรุงใหม่ๆ เลย
อ๋อ ปรุงใหม่ๆ ทำใหม่ๆ เลยร้านนี้นะครับ
ต้มก็มี 20
ต้มก็มีนะ
มื้อทำอิฐนะ มื้อนานานะบาง เรายังบ่ปรุงใหม่ ที่ละบางซิมนะแม่ ยังบ่ปรุงใหม่
ด้วยเนาะ
เอายังไง
เสริมใส่
เพิ่นนี่มักกินอาหารพื้นบ้านอยู่แล้ว อาหารอีสานเนี่ยมักไปคู่ร้าน แวะคู่ร้าน ครับ
ซิมคู่ร้านอิ่มพอดีเลย
นะครับ เอา ทีละผู้มันก็
เนาะ
อันนี้ลาบหยังบางอย่างนี่ลาบ
อันนี้ก้อยดิบ เขาเรียกก้อยดิบ
สุก
ลาบสุกก็ได้
เอาสุก
เอาสุก
ค่ะ
ครับ
อ่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
เฮ็ดคือว่าวเด้อ บัดนี้เด้อ
อันนี้ก็ยำบ่ครับเนี่ย ทางโน้น
ค่ะ สุกี้ค่ะ
อ๋อ สุกี้ เอาไปเบิ่งร้านสุกี้กันจักหน่อย เฮาก็มักกินสุกี้คือกันนะครับ นะ อันนี้คือทำสดๆ อีกแล้วนะครับ
หม้อต่อหม้อค่ะ
หม้อต่อหม้อ อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
50 ค่ะ
50 บาท
ค่ะ
ค่ะ
เต็มหม้อเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ อันนี้คือสุกี้อะไรครับ
สุกี้หมูค่ะ
หมูอย่างเดียว
ปลา
หมูปลา
ลูกชิ้นปลาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็หมึกบ้าง
มีหมึกด้วย
ค่ะ
นะครับ นี่เพิ่น โอ้
พี่เชอร์ได้อะไรทานคะ
นะเพิ่นกระทักลูกค้าเนาะ พี่ตะปูว่ายังได้
ฮะ
เอาบ่สุกี้
เราสั่งนี่แล้ว
เออ เพิ่นสั่งนี่แล้วนะครับ
มื้อหน้าก็ได้จ้า
มื้อหน้า
มาดูอยู่
ครับผมนะฮะ เคยเจอเราอยู่เทื่อนึง
ที่ไหน
ร้านหมูกระทะ
โอ้
เราเคยเจอกันอยู่ไหน อยู่ร้านหมูกระทะ
ผมไปกับพี่เบียร์ตอนนั้น
เออ ใช่
ไปกับบ่าวเบียร์ตอนนั้น <laughs> เจอพ่อเรา เพิ่นก็ว่า เอ้า เราคือมารับแขกนะ โอ้ แสดงว่าเราก็เป็นเจ้าของร้านอยู่นั่น
บ่จ้า ไปกินนำเพิ่นคือกัน
อ๋อ บ่ครับ
รู้จักกันค่ะ สนิทกัน
อ๋อ จำได้ปะ
อ๋อ ที่ไปสามคนนะ
อ๋อ
อ๋อ จำได้แล้ว
นะครับ
อันนี้ไปสามคนมีคนตัวใหญ่ๆ น่ะ นั่นแหละจ้า
เอ้า พี่น้องครับ มาเบิ่งครับ
จ้า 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 จ้า
อัน เดี๋ยวผมมาเอาด้วยครับ
จ้า จ้า
ไปเลาะตลาดก่อน
ใส่ขมจักหน่อยละว่าไปอีก
ครับผม
อย่าไปโดนเด้อ มันสิเบิด
บ่ ให้เพิ่นเอ็ดไว้เลยครับ เดี๋ยวจังมาเอา
ได้เลยค่ะ
ครับผม
ส้มก็มีนะจ๊ะ ส้ม 30 บาทก็ได้
พี่น้องครับ กะสิสุดแล้วเนาะ เมื่อกี้เราก็เริ่มเดินจากตรงร้านบ่าวเบียร์ ลืมรีวิวร้านนี้ ร้านนี้เป็นขายเนื้อย่างนะครับ เนื้อ อันนี้คือเนื้อโคขุนป่ะครับ
ขุน 10 บาททุกอย่างครับ
ไม้ละ 10 บาท
มีตับ มีหัวใจไก่ครับผม
แล้วคือย่างสดๆ ร้อนๆ เลย แสดงว่าร้านนี้ขายดีมาก เพราะว่าเพิ่มเตาสามเตาเลย ย่างแทบไม่ทัน
ใช่ค่ะ
นะ ผมจะพูดให้ฟังครับ ผมก็เคยมาซื้อร้านนี้นะครับ นะ มาซื้อบ่อยอยู่นะ ผมให้พี่เบียร์เพื่อนมาซื้อให้ <laughs> นะ เพื่อนแถมนะพี่น้องครับนะ สั่งปิ้งตับก็ได้หลายไม้อยู่เด้อนะครับ เอาไปต่อพี่น้อง เพื่อการเป็นการไม่เสียเวลา
ประมาณนี้นะครับ
ฮะ
เราเดินทั่วตลาดแล้วเนาะ
อันนี้คือพา FC มาดูตลาดเฉยๆ เนาะ ใช่นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า
ตอนนี้หิวข้าวมากนะครับ
ไปกินข้าวกัน
ใช่ ไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลย
ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ตาม
ฮะ
ซื้อลอตเตอรี่มาเลยนี่
จักบาท
400
400
เออ
สี่ใบบ่
สามเลยเนาะ
เอ้า สามใบ 400
เออ
โพดโพแท้ ปกติเขาขายใบจักบาทวะ
ใบละ 80 บ่แม่นบ่
แม่นบ่
100 ใบละ 100
แม่นบ่
เออ
โอ้ อันนั้นบ่ เลขใดแล้วมาเบิ่งเนี่ย เลขไหน
นี่เด้ พระราชินีเด้ อายุเพิ่น
อ๋อ อายุเพิ่น
เออ
91
เออ
อ๋อ 400 ไปได้พี่น้อง โอ้ เอาไปคืนได้บ่ <laughs> โอ้ย เอา ขอให้ถึงรางวัลที่ 1
แตนแตน